สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้เรามาเรียนเล่มนี้กันเลยค่ะ อัจฉริยะน้อย ฝึกฝนเชาวน์ปัญญา ถ้าได้แล้ว เด็กๆเปิดไปหน้านี้นะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า 9 ค่ะ แบบฝึกหัดชุดที่ 6 คำสั่งมีอยู่ว่า ข้อใดมีขนาดเล็กที่สุด ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 เป็นรูปอะไรคะ รูปหม้อค่ะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู ข้อใดมีขนาดเล็กที่สุด นั่นไงเจอแล้ว ขอไข่นี่เอง เด็กๆก็กากบาท ทับที่ตัวพยัญชนะขอไข่ได้เลยค่ะ เสร็จจากข้อ 1 แล้ว ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 เด็กๆลองทำดูนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า 10 ในแบบฝึกหัดที่ 7 นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า ข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุด ตัวอย่างค่ะ ข้อ 1 เป็นรูปกระบวยตักอาหาร เด็กๆดูสิคะว่า กระบวยตักอาหารในช่องที่เป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู รูปกระบวยตักอาหารรูปใดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ แต่คุณครูเห็นแล้ว นั่นคือรูปกอไก่ค่ะ เด็กๆก็กากบาทลงที่พยัญชนะกอไก่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิชาต่อไป สวัสดีค่ะ